วิ่งมาโค้งมาเต่งแล้วแบบนี้ คอนเทนต์มันน่ามีมากเนาะ ไหว
มา
ก็เรื่องไก่กับเรื่องไก่เนาะเขาเขาปีนผู้มาเนาะ
เล่นน้ำใจแต่ละหัวใจ
น้องจ้ะ สบายดีอีพีสองเด้อ
สบายดี
กำลังสิไปไฮเนาะ สู้สู้ <laughs> ลงเบี้ยงเลยลงเบี้ยงเลย
เอ้ยคอยสู้
พักกระเต็มตูกำลังสิไปไฮ มามามาสบายดีปะลุงก่อน
สบายดี
ไปใช้นี่พาเอ้ยไปใช้นี่
ไปให้
ไปให้
โอ้แต่ละคนแต่งตูนี่เนาะ เอ้าผู้นี้ได้อะไร
สบายดี
ไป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 ฮอดแดนฮอนเดินทางไปก่อนทำส่ง
ไปไปแดดฮ้อนแดดฮ้อน โอ้ย
ไปไฮไปสวนวันนี้ไปล่องเบิ้งไฮ
คอยไปบ่ได้ค่ะ
น้องใจเนาะสับใจก็ยังไม่เคยไป
ไหวบ่น้องเบียง
แล้วก็น้องเบ้งก็ไม่เคยไปได้นี่ได้ไปนะเอ้ยน้ำอายเนาะ
บ่ไหวบ่ไปได้บ่ไหวบ่ไปได้
คอยบอกแล้ว ไอ้ชอยไป ไอ้จอยไป ถ้าไปขึ้นถูกก็ไป ไปถ้าอยู่ใส่ก็ไป
เบิกคนเต็มสุดเลยน้องใจเลย
ไปคอยเอาเนี่ย
เพราะว่ามื่อนี้น้องใจ อยู่ในเฮือนเอออยู่ในไฮเพิ่นหลายคนนะเพิ่นว่าเพราะว่าแม่เพิ่นเอาแห้งทำซะ น้องใจเนาะ เรากำลังเดินทางสิไป
บ่ได้ยืดแขนสับๆลงเลยบ่มันก็เต็มจอตัว
ว่าซิวเลยเนาะผู้อยู่อันนี้นะมือกองเลยนะ บ่น้องใจทรง ถามอยู่แม่นบ่หกตู่ผู้ทรงเพิ่นน่ะ
แม่นชอบโต
สอง
ยืดขามือเนาะ
ผู้ผู้ถือกระเป๋านี่นะ
เอาไปเลี้ยง ปลาตัวแดงนี่
เต็มเครื่องมาแล้วมื้อนี้
เนี่ยยังไม่ได้ใช้เลย
โอ้ ใส่ให้ยังหอนๆนี่ เพิ่นจะใส่แม็กเนี่ย
มันน้องใจหายถอย
บ่เราต้องไปออกผจญภัยแบบนี้แน่เราจะอยู่แต่ในในบ้านในเมืองหลายสบายเกินไปนะ
ยันเนาะปะลุงว่าอ้าปะลุงว่าอาว่าอยู่แต่ในเฮือนบ่
แบบ
โอ้
โอ้ยรอดไปเด้อีปอยแม่
<laughs>
<laughs>
จำมาถามผู้น้องใจแต่ผู้ ไปทางเลย
ใส่นี่ก็ได้ ขานี่
ไปทางนั้นแหละ
เอ๊ะน้ำไอ้จอยไปเนี่ย
ไปไปคอย ผู้อยู่กองหลังก็เฮ้อแต่เอ้ยไปก่อน ฮู้ คอยมาเด้อ ผู้ ไปทางเลย โอ้เขาหายเพิ่นงามเลย โอ้
เจ้าให้เขาให้เจ้าห้ามที่
บ่เอ้ยเป็นปูอันนั้น เอาเกิบไผ่เหนี่ เออ ปู แม่น้องเบ้ง
มองได้นะเนี่ย
ค่อยๆเด้อเบ้งเด้อ โอ้ย เบิ่งต่อไม้ได้ เบิ่งต่อไม้ได้ล่ะเบ้งเอ้ย พาเบ้งมาจนไผ่ โอ้ย มาซึ่งก็ <laughs> ค่อยๆมา โอ้ย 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 ไปทางเลยเด้
วิ่งไปบ่ได้
โอ้โหเมื่อยแข้ง
มันยังนี่นะอ้ามาสลี
เมื่อยแข้งเมื่อยขา
ผู้
โอ้หอดแล้ว
ผู้
ให้น้องใจ พูดอ้อมความพูดหน่อยหนึ่ง ความพูดหน่อยน้องใจเนาะ
ผู้ วิ่งมาโฟมมาแต่งแล้วกันนี้
<laughs>
คอนเทนต์มันน่ามีมากเนาะ ไหว
มา
ก็เรื่องไก่กับเรื่องไก่เนาะเขาปีนผู้มาเนาะ
เป็นน้ำไก่แต่เราหัวใจ อืมต้องต้มดาวอ่ะ
น้องไก่ เพื่อเราเพื่อว่า
เอออืม
เอาหมกแตง
จาง
มาแต่งกันมันได้แต่น้อยเดียวนี่บ่
บ่มีมีดอีก
แซ่บ
โหดเนาะคอนเทนต์นี่เนาะ
ผม
แบบแบบนี้แหละเราอยู่แต่ในบ้านในเมืองเลยมาเบิ่งธรรมชาติเนี่ย
มาบุ่มจนน้องพามาให้มาสวน
มันต้องเตรียมตัวไว้ทุกสถานการณ์ น้ำมือแล้ว เป็นไงน้องเบียงคือบ่นั่งน้ำหมูแน่
เอาบ่เปียงมาแต่งนี่เอาเจ้าคนนี้
โว้
นั่งนั่งนั่ง
นั่งไหม
หานั่งหาผู้ขึ้นมานั่งน้ำเอื้อยเจ้าพุ่น
พี่มานั่งพี่
นั่งนี่แหละนะ
หือจากเมื่อแหละ
โว้
เห็นยังนะ
มีมีมีดเด้ น้องเขาพาเฮ็ดนี่เขาก็เฮ็ดนี่แหละ ก็จะถือเพื่อมาเลย กินกินกินบ่แบ้ง
โว้ไป
อาจ้า กินจ้าอ่ะ
เอาเบียร์ เคยไม่อยากกินนะ
มันขอบ่กินนะ
ให้อายเจ้า มีแต่เท่านี้แหละ มีดกะ สู้สู้ แม่เพิ่นจนโหคิดว่าเฮาสิมีมาฮอดเด้ เฮามาฮอดเนาะ
อะไรมันเปล่าบ่ได้อะอยาก
มาฮอดไหน้องแล้วบัดนี้ไหเพิ่นกว้างเลยเฮายัง
อยาก
เฮายังไม่ได้ยั้งโทษเขายังยั้งโทษนี่ได้หักต่างเนาะบ่จ้ะเนาะ
อุ้ยระดับสี่เฮกตาร์
อืม
สองเฮกตาร์
นี่บ่ บ่
กว้างบ่
งามนะ
แต่เถือกวงกว่านี้อีก
ฮะ แต่เธอนะ
นี่ยังบ่ได้กวง
แม่เอาแม่เอาแห้งมันคือหลายคนนี้ ชนนักนะเจอแม่มาผู้เดียวบ่ มากับเจ้า มามาฝนตกได้ให้กินข้าวใช่
เอ้า น้องเบียงบอกไปนั่งกินนำกันเนาะ
อยู่อยู่
มีเพลง
อืม
เครื่องผู
บ่บ่อยู่นี่ ไป
เออ
เราจะเรียนพูด
สลีอยู่เทิงพุ่น เฮาหาสิถ่ายนี่แหล้วเฮานะ
ถ้าอยู่อยู่ อยู่โก
ป้า มีเทียงบ่อยู่พุ่น
มี
เฮาต้องไปฮอดเทียงติเว้ย มาบ่ฮอดเทียงเฮาก็บ่บ่ฮอดไร่บ่ฮอดสวนแล้วเนาะ
เพื่อนน้องเบ้งท่าบทมนี่เนาะ
อืมโทรศัพท์กับป้าเด้อ
ไป ไปยัง
นี่เพื่อนน่ะบังคับถ้ามุไปนะมุไม่ไปก็ไปเพื่อนว่า ให้น้องเบี้ยงทานนี่แหละ
จักจักถามหรือบ่ว่าไหวหรือบ่
ถามถามเต้ยบัดเบี้ยงไม่เคยถามนะ
เคยตามเราเป็นคนก็ค่อย
เออ แล้วคือเจ้าบ่น้องเบี้ยงกะ
อืม
แบบมามาซ่อนเธอน่ะเซ่ตัวผ้าเอ้ยไปนี่บ่เซ่นี่บ่มานะ ไปซ่อนนะ
ไปสอนบ่ บ่
ไปใส่
เสียน้อยพูด
พูน
ไกลพูด
อ่าน ยังมี
ชำนี่ฮอดชำนี่
ไปบ่บ่จ้อย
ไปเฮ็ดหยัง
ไปซ่อนไหน
มื้อใดฝนตกพุ่นแล้วจะได้ไปนำเขา
สอนอยู่นี่ค่ะมีป่ะ
ฝน
บ่มีปลา
บ่ได้พาไปสอนเลยเด้อ
สอนอยู่หออยู่เขาว่าน้ำอยู่นี่ หนี
มีเนาะ
แล้วมีคือมีภาพไปหมดนี่นะ <laughs> อายบ่ได้จะเป๊ะหมดอายบ่น่ะ
กระโตเปียกบ่ว่าแต่รีโมทรถนี่เด้มัน
นี่โมดจักสิมือขายได้ขายไม่ได้เด้อ ขายไม่ได้นอนเฮือนน้องใจเฮือนน้อง
โอ้โห
ราคา
ใจกำลังบ่ง่ายแล้ว
เป็นพันบ่ได้ใส่รีโมทนะ
อืม
เพื่อ ไปเปลี่ยนเรื่อง
ขั้นต่ำก็สองสี่ห้าพันพุ่นแล้ว สองพันสามพันนี่แหละค่ะ
จากละ วันชีลัด
ก็สองสามล้านนี่แหละประมาณนั้นแหละ
คงโทรศัพท์ไปว่าบ่ถามบ่จ้อยเชื่อกระเจนแน่มึงคอยตกแต่งตัวเอว พอไข่รถได้ก็พ่อ
อืมได้อยู่ดอกใครนะใครแต่เฮาล็อกใส่รีโมทล็อกคือเก่าบ่ได้แล้ว
เนาะ บ่ ผู้ขอแม่ก็เสียหญ้าอยู่ขึ้นไปหาขอแม่นะบ่จ้อย
อืมเอาเสียง
เพิ่นเอาแห้งแล้วมื้อนี้
เบ้ บ่ได้โชว์มา
สามคนบ่
บ่ได้ บ่ได้
คุณบรรยากาศท่านผู้ชม
บ่ได้
ว้าย
ให้เอาเนี่ยหมดเขาอยู่นี่นะ
ธรรมชาติ ผู้ฟอนอยู่แต่ผู้ มาเพิ่นนะอ้อย กินยังนะ
ไม่
<laughs> งามเนาะ ให้น้องเบ้งยังไก่บ่น้องเบ้ง
ดูใช่เดี๋ยวไปบ่ได้
ไก่ เอ้ยไปบ่ได้บ่
คอยกับไปบ่ได้
มันมันยากเนาะยากกว่าให้น้องใจบ่
ดู
ไป
นะ
ขึ้นไปกระท่อมน้อย
ไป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 หาน้องน้อย
มักสลี ปิดมักสลีก่อน
เย้
ปิดมักสลีมาเฮ็ดน้ำหวาน ป้าน้องเจ้าบิทาหมู่เลยเจ้ย โอ้ ป้าจะอ่อนเด็กเขาหายเพิ่นทำสมบูรณ์ โอ้ น้อง กระท่อมน้อยนั่นบ่เฮาสิไปนะ บ่เบ้ง
นะ
กระท่อมตัวนั้นบ่เฮาไป
โอ้
ป้าติ ยี่ไก่ตึบ
คือกวางแท้
ผู้ เบงกับจอยยางตำหลัง
โอ้ถ่ายรูปจะคือสวยงามขนาด
ปู ป้าติ กว้างอะไรหายน้องใจนี่ ขนาดแม่พ้นอัน มาหายผู้เดียวได้ทำส้มนี่ เรา เรายังเสียยาหาย ได้เสยผู้เดียวเรา ส่วนนักกับพ้นเอาแห้งเขาละ อู้ น้องสาวหอดเถียงละ
สบายดีมาได้ไซ
โอ้ยมาแตะดึกแตะไก่พุละขอเสาหน่อยเด้อเถียงนี่เมยเด้
โดย
ขออยู่อาศัยเด้อเด้อ ให้อยู่อยู่บ่น้อ
ดูอยู่แม่เท่านี่ละอ่ะ
ให้อยู่เนาะ มาแตะดึกแตะไก่ให้ได้นี่ได้
ขึ้นขึ้น
ว่ามาขออาศัยอยู่นี่เด้อว่าขออยู่ขอเศร้าหน่อยได้บ่ มาแตะดึกแตะไก่
อ้าว
มุสลี เฮ้ย
จะมาหอดก่อนหมู่
หอดเถงเพิ่นแล้วท่านผู้ชม พักผ่อนก่อน โอ้ หายเพิ่นยังอีผื่นตัวนี้ โอ
หอบ้แดดเลย
ย
ผู้ให้เป็นงามจัง
ปู น้องใจแม่นมดบ่ทางนี้กะ
บอยหายอาย
หายอายบ่ โอ้ขึ้นมาห้องน้องใจเชียว
มันคือความสุขเล็กน้อย
โอ้ ห้องน้องใจนะลงไปพุ่นเนาะ ถ้าพี่ของอายพุ่น
ขนาดมากินเสมอยก่อน ใช้ขึ้นทางใดป่ะนี่
คนนั้น
พี่พี่
ขึ้นทางใด
ก็
เอาขึ้นมาถึงทางบ่
เอ้ย ขึ้นมาพี่อู้ มาใส่อันเถงมุกก็เฮ็ดบิทึแล้วนี่ ไอ้ มากินอันส้มเล็กๆน้อยๆจัง หายังรอให้พอดี โอ้ย เมยบ่แบ้ง
แล้วไอ้คอยอยู่ข้างหลัง
โอ้ยโอ้ย
พี่พี่เจ้าอยู่พี่
เฮ้ย มันมีหักหมดสี่คนขึ้นนี่ โอ้ย หาดิ มีดเฮามีมีมีบ่บงเอาบงนะ
มาบุ
แน่บง
บุงมือละ
เฮ้ยทุบสัวเขาเนี่ยเฮ็ดคือคนป่ากินเนี่ยนะ
นี่บอก
เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด คืออายจะเฮ็ด เอาเฮ็ดเฮ็ด ทุบจะหัวเข่า <laughs> เอาไปทุบเอาเอานะ <laughs> อุ้ยหดเถงแล้วบัดนี้
เฮ็ดคือคนป่ากินอันนี้แหละ
พักเล็กๆน้อยๆก่อน
นี่ เอา
เอาเอาจะเลย
จ้า
โอ้ เอา
บ่ต้องล้างบ่มีสารพิษ
ใช่ป่ะเอาเบ้งกินได้ไหม ดังไฟอูดอันทั้งทั้งอันหลุมอีได้
ใช่ค่ะ
ไปจี้
น้ำกินไม่ได้ขึ้นมานะ
กินรถน้ำนะ ป้า เอาข้าวมากินพี่เนาะปัจจัยเนาะป้าติ
หมดมือแล้วมามาแต่เช้า
อ่องอ่อง
มากินข้าวปลา
เอากระพ้าอ่องกระพ้าข้างใน
เซฟตี้คักอองอองกระเป๋า
อันนี้เขามาเซฟเซฟเป็นก่อนเนาะ มันน่าเขาจะคอยมาใหม่อีก เขาอ่องกระเป๋าข้างในแบบถือน้ำถือใน ที่จริงกับน้ำตื้นกับมีดอก น้องอย่าเยาะเอ้ยกับอายนะมื้อนี้นะ <laughs> ลองใจว่าเอ้ยอายสิ
ลองเด้อ ว่าว่าเฮาสิไหวส่ำใด
สิสู้บ่วะ
พิษร่างกายไว้พิษร่างกายไว้ เดี๋ยวสิไป
บ่จ้อยจิ๊บจิ๊บจำนี้ <laughs> เมื่อมื้อแรกก็กินกินยาปลาเซตามอลเซอร์
ตอนออกไปกับจิตอาสาเนาะ ไปกับจิตอาสาที่มาจากเมืองไทยเนาะ ไปลงน้ำตกนะ
บ่จ้อย
ปวดขาสามมือ
บัดทีมงานเพิ่นไปจนฮอดปักเซปักซอง
<laughs> ทีมงานเพิ่นจะไปฮอดปักเซ่ปักซองบ่จอยยังนอนปวดขาอยู่เฮือนอยู่โอ้ยขึ้นว่าบ่ได้แล้ว
สับไทยก็กล่าวว่านั้นผัดบ่ได้เป็นหยังเลยเป็นแต่ตอนนั้นบ่เท่าปะ
แบบ เฮาเฮาเอิ้นหยังว่าเขาครึ่งบ่เฮาเก่งไปตามตอนตอนเฮาลงกันทางลงกันต้นน้ำตกนะ
คืออัน
เจ็บมือเทื่อนี่ปวดหมด
มาของน้องใจนี่ผัดมันก็บ่ได้เป็นหยังเนาะมันก็เป็นทางซื่อเนาะ
ทายา แต่ว่ามื้อนั้นน่ะฟักพื้นสามมื้อ จังฟิตร่างกาย
มาน้องใจ
บัดนี้เลยว่าเออเฮาต้องออก ออกไปผจญภัยแน่ อยู่ในเมืองแน่ในบ้านในเมืองแน่ไปให้ท่านผู้ชมได้เห็นลายมุมลายบอนเด้
ผสมประสานเนาะ
แม่นแล้วเฮาก็ ฝึกร่างกายเฮา
น้องใจไปอยู่
เมื่อหน้าเฮาได้มีจิตอาสาออกไปนอกออกไปผจญภัยก็จังได้ไหว เฮาจังบ่ได้เป็นภาระคนอื่นแบบนั้นเด้
โดย
อ่า <laughs> โดยผู้น้อง
สุกเลยสบายอื้อไก่ห่อห่อเออห่อนก็ให้หมูจับอันนี้โอ้ย
ซ้ำกันเนาะเบียงเนาะเออ
ใจนี่แกล้งเด้อใจเด้อเออ
หมดน้ำตื้นมีพาไปบ่ไปดำเลิกบ่ผจญภัยนี่ ขึ้นมากินส้มคือเก้าวันนี้ ปุ้ยคักอะไรทำทำไม รอบๆนี่ มากินข้าวง่ายพี่โบราณนี่ไม่ได้ย่อมสมไทยกับสิมาอีก ส่งข้าวไห้เนาะบ่จ้อยสมไทยสิมาส่งข้าวไห้อีก
หายามนี้แล้วงามบรรยากาศงามนี้งาม
ป้าไปรูดข้าวไห้กับข้าวเหลืองๆแล้วน้องใจเนาะ
เขากำลังสุกบ่
ข้าวกำลังสุก
มันบ่หาวมันหรือว่ากระตอเฟืองมัน
บ่ฮาวได้บ่จ้อยเอ้ยเพราะว่าเพิ่นหูดอัน
ยังเคี้ยวอยู่บ่
ยังเคี้ยว
ยังเคี้ยวละมากงาม
น้องใจเนาะ
โดย
เอากินกินจ้าจ้า
นี่แบบว่า
บ่ สีอันผมมันก็เต็มหมดแถวคอพุ่นนะ <laughs> ผู้สาวนี่ น้องเบี้ยงคือมียอมคือเพิ่น บ่อะดิ
บ่งามดีเนาะ
อืม
ให้คนบ่งาม คนงามบ่ซีก็ได้
เสื้อเห็นยาวน่ะทิ่มเสียหมดเลย
จัก
ทิม
อยู่
อยู่รามเซทิมหมด
<laughs> จะมีลำเซมเลย
อืม
พักพักผ่อนจังน้อยก็จะเพิ่นพาไปปิดมะไปอีมาซิลีบ่ เอามากินไอ้
เขาบ่กินได้
จะไปกินบ่เอ้ยกินหั่นแหละ ตำแจ่วกินส้มบัดนี้ นั่นละสะนะ
บ่เห็น
เบียดสะ ตำแจ่วกินส้มกินเสียวบัดนี้ พอดีเจ้าหนังแถวนั้นยางไฟพอดีทรงแห้ง <laughs> นะเบงเนาะ
เจ้าหมดกล้องจะบอกให้จำยานเขา
โอ้ขยาน
เอาย่านบ่ย่านเจ้าก็ถือกล้องให้เก่า
จังงานจมมาเปิดคลิปเบิ่งอะ เนาะเบงเนาะ บัดมือยางพาพายางบ่อนตื้นเด้อ แล้วตำแจ่วนะ ใส่มาเบิ่งดูไกลเบิ่งไกลๆดู ป้าที่ทุพี่พ่อแม่คอยเอ้ย ตำแจ่วบ่จ้อย
อยากถ่ายคลิปอะไรเนี่ย
ตะ เออ
ถ่ายคลิปจะบ่บอก
เอา
อืม
ปูถ่ายคลิปก็บ่บอกว่าปินหลังสุดตั้งหกอยู่
บอก
ทรงเพิ่นน่ะจักไปนอนกิ้งเอาเพิ่นกระดิกกระดอ
นักยาแล้วห่วงว่ามาเป็นจนไพ่เหรอ
<laughs>
บ่ได้ห่วงห่วง
กิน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 
บ่ได้ห่วงสวยห่วงรอแล้วมัน
กินก้อนกินแล้วเพิ่นนะไปปิดมามาสลี
ปิดละเมื่อได
เพิ่นไม่เพิ่นไปปิดน้ำใด ไก่บ่
ฮะ
ความลับ
ไก่บ่มาสลีนะ
ไปซะ
มีความลับเลยไป
ตัวนี้
เราไปหลอกเอ็นคนเดียว
เออก็ได้
ความลับบ่ใจ อายฟ้าปิดอายว่าชีอันยายฝนตกห่ำห่ำกับเขาแม่ก็อยู่นี่เนาะ
บ่ย่านเนาะ
ที่ยานยังแม่ก็อยู่นี่ แม่น้องเบี้ยงและแม่น้องใจ มีแล้วแผนเพิ่นเมื่อ ลอยห้ามเลย ลอยกะเฮ็ดยังมือขึ้นมานี่ยันโทรศัพท์เปกับมาจ้อยปลับปลับ <laughs> เนาะน้องเบ้งเนาะ
ได้
เป็นโฮงน้องเบ้งแต่สุดท้ายแล้วน้องเบ้งไปเคียงไปนั้นเท่าใด น้องใจ แซ่บบ่ มาแต่งกับต้นน้อยเดียวนี่
เลยเอาอยู่คุณ
แซ่บเลย
ไม่หิวข้าวบ่
นี่ครับ
บ่
อ๋อ
บ่นะ
แซ่บเนาะมากินอยู่ไห้เนาะ
อันยังเลยใช่
เจ้าไม่ได้มีเพื่อนจ้ะ นางพักยังเล็กน้อยๆเดี๋ยวเพิ่นกับอามาสลีแล้วก็ เดินทางกลับ กลับมือกะ กะว่าเรื่องไก่มันกะประมาณจักหลักบ่จ้อย
ตอนตอนน้องเท่า
ได้ประมาณสองหลัก
เขาย่างมาเนี่ยบอก เขาย่างมาชั่วโมง
แม่น
ย่างมาชั่วโมงหนึ่ง
ท่านสร้างมันดีมัน
เขาย่างมาชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ก็ซ้ำไปหน้าเฮาเนาะ ซ้ำไปหน้าดงเฮา
อืม
ไปชั่วโมงหนึ่งมาชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง ย่างชั่วโมงหนึ่งย่างมามันจะ
ซ้ำไปหน้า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 ดงอยู่บ้านเฮา แต่เฮาไปเป็นดินเพ่งเนาะ
อืม
ของเพิ่นไปเป็นดินอันนั้น ขึ้นโน่นขึ้นเขา
คุณครู
ขึ้นภู กะกะมื้อนี้กะ
<laughs> เสียดาย
ตกก็เก็บเอาได้เอา
เสียดายนะ
เบิ่งสามสามพี่น้องเพิ่นกินส้มในน้องเบ้ง
อืม
น้ำเพิ่นกินอยู่ใส่น้ำนี่นะ
เอาซะ
น้ำเซ
น้ำน้ำน้อย
น้ำน้อย
หัวน้อยหัวน้อย
มือน้อย
โอ้ยตัวได้บ่จอยเฮยน้อยเฮยน้อย
หัวน้อยเด้หัวตำ
เออ
หัวแถวนี้แหละ
นี่
เฮาเฮาก็ ซีเบิ่งเนาะ มามาเพิ่นเลยว่า มาอยู่นำเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังก็ลิ้วไปนำเพิ่นบ่พี่เลยว่า
อยู่บ้านอยู่บ้านตาหลิวต้องหลิวตาตาม
เออ
เห็นยัง
<laughs> เฮ็ดหยัง ไม่หมด <laughs> มอดหมดฟืนเพิ่น
เฮียเสียน้ำ
เราบ่ได้กินข้าวแล้วกินแล้ว
อืม
กินแล้วบ่
อืม
เขายังไม่กินข้าวก็ให้หัวไฟดับ
อืม
<laughs> ไฟอัน <laughs> เห็ดกินดับ
มาจ้อยน่ะคือคือแซ่บเดี๋ยวเรากินนะเราหิวข้าวเราว่าบ่ได้หิวเราว่าแซ่บเราอะ ขนาดแจ่วน้องอันเอาโบ้งไปตำเอาไอ้กุ๊ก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 เอาซื่อๆได้นะยังแซ่บเซย
น้ำผักบ่มีบ่
เอฟ ซี
มันใช้ขิงแซ่บ
เอฟ ซี ว่ามันไม่สวยมันไม่งามกินคาคกจกคาหม้อ อยู่ให้ไปเนี่ย <laughs> เอาถ้วยมาใส่ เนาะ
หาหาถ้วยใบหนึงก็บ่มี
ซื้อกระบี่
อืม
โอ้ยธรรมชาติแบบนี้แหละอยู่ใน
ก็ไปเดินป่าให้กระเต็กไปเดินป่านะ
อยู่บ้านนอกเคาะหน้ากินแบบนี้แหละ
ไปไปเดินป่านะให้กระเต็กไปไปไปล่าสัตว์ไปเดินป่าเนี่ยบ่จอยคลิปแต่ก่อน
เดินป้าเลยบ่
ไงจะไปได้ไปนอนป่านอนดงโห
อืม
ไปนอนอยู่ป่านอนอยู่ดงไปหายิง
คอยนอนแล้ว
มันเป็นคกนี่นะจะเอิงอันนี้นะ
คอยก็ คอยก็ไปครั้งแรกนอนอยู่ป่า
เคยบอก
ไก่แท้ พูด
ไปนอนเพิ่นนะหายบอกพูดเขาหาย
บ่ไปเอา ไอ้ยังอันนี้คือกายรอดีแล้ว
เอายัง ไปเอายังเอาหน่อไม้
ยัง
เครือบ่
ละกาย
ละกาย
ละกายมันยังบ่จอย
ปลาไหลบ่ปลาไหลละกาย
อืม
มันยังเลยปลาไหลละกาย
จากแล้วหมากหมากหมากไหม้หมากไหม้ ขายบ่
เอาไม้ขาย
โลเท่าไหร่
อืม
โลสิบพัน
ละกายละกาย แปลว่ายังว่าละกายเนี่ย โลสิบพัน
มาไหมแบบ
มันถึงโลซา
แบบว่าสัตว์อันแบบว่าอันเก็บมาขายได้อะไรเนาะ
อืม
ไปนอนบ่
นอนเลย
นอนให้ป้าให้นะ
อืม
เฮ็ดแคมป์นอน
ปลาไหลละตายปลาไหลละตายไปปะ
อืม เฮ็ดแคมป์นอน
บ่ฮู้ ฮู้แต่ว่ามากไหมเด้อ
ค่อยน้อยเด้เอาไว้ใหญ่เท่านี้
อืมไปกับแม่บ่
บอกไปกับ
ตอนนั้นยังบ่ฮู้
ไปกับยา
ตอนนั้นยังบ่ฮู้มักผู้บ่าวเนาะ
หมู่ยานหมู่ยานยังยานอยู่ดงอยู่ป่า
ตอนนั้นยังบ่ฮู้นะมักผู้บ่าวเนาะ
ว่ายังไอ้เจ้าโหว่าเว้นระวัง
เอาอีก เนยละเนยเอาลงเพลงนี่นี่นี่ก็เคยเอ้ยอยู่นี่นะเดี๋ยวเอ้ยเอาลงอันนั้นเนี่ย
เดี๋ยวนี้ฮู้จักแล้วมักผู้บ่าวอ่ะ
บู
<laughs> มีบ่คนในสเปค
อืม
มีแต่บอดบ่อยาก
บ่อยากทันละได้เนาะ
อ่ะคนในสเปคมีเนาะ
มีมีหลาย
เนย
สูงยาวสูงยาวขาวหล่อ
<laughs>
โอ้โหอี เว้งไงมีบ่เว้ง
เด็กนี้
ไม่เอาเนาะ
ครั้งแรกเนาะ
เอามันซอเจ็บหัวเนาะ
ว่าหยอกว่าหยอกน้องเพิ่น
เด็กเลยเอาเอาแท้เป็นยัง
เฮ้ย ระยะแต่ละเศร้าเนาะ
ย้อนย้อนไอ้เจ้าไอ้เจ้าเบาดีนะเขาจะเอาผัว
<laughs> โอ้ยหลานอายเจ้า เบ้งคือเจ้าแล้ว ย่าแล้วบ่ แอนกันแล้วแล้วก็น้องทำส้มอีพีนี่ก็สับใส่กับขอจบกันไปเด้อน้องน้องน้องใจเนาะ
จบอยู่เที่ยงเลยบ่
โดย
จบอยู่เถียงน้อยเฮานี่แหละเถียงน้อยคอยเกอร์เฮานี่แหละ
เดี๋ยวติดตามต่ออีพีต่อไปเนาะ
ติดตามที่ต่อไป
ไปเก็บมักสลีเนาะ
ไปเก็บมักสลี
เก็บที่ทางไรมาสดีเนาะ
เอาก็ไปน้ำน้องเพิ่นเจ้าก็
ไปไป
เนาะ
แต่ว่าอีพีนี้จบไปในสมีสกอนหรอวะ
แมน
เอาจบคลิป
เราสบายดี
เนาะ
บ๊ายบาย
อ่ะ
ขอจบคลิปเด้อ
เอาไปบ้ายงามๆเนี่ย
บ๊ายบาย